Let's go. อ๋อ
สวัสดีครับพี่ชาย
ไอ้น้องเลิฟไอ้นี่ที่ตีกันเสียไม่ได้เพราะอะไรวะ
เสียไม่ได้มาปล้นโลเปสครับพี่
เสียไม่ได้โปโลเปสเหรอจับได้กับตัวเลยเหรอ
บอกว่ามันจับได้ว่าเป็นเสียไม่ได้ครับ
จับได้ที่ไหนวะยังไงเล่าให้ฟังหน่อยดิอยากฟัง
ต้องถามหนาวพี่มาหลังสนอได้ไหมล่ะเดี๋ยวให้หนาวเล่าให้ฟัง
ได้
ครับพี่
เอสแดงมัน ไปหลังสนอดิ ไปจบครับรอบนี้ครับนะ จบครับรอบนี้เสร็จแล้วไปหลังสนอ เหงาอะเหงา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 
เลข2ใช่ปะอันเนี้ย
เก็บไว้ที่ตู้ไม่แปลง
อ๋อ
พี่เปรมเลข2ใช่ปะจบแคปอะ
ไปยืนรอไป
เจมใช้รถเมื่อคืนเพื่อน
พี่กูว่าง
ไปผมไปเล่าก่อนเจม
ไม่แต่สุดท้ายแล้วพี่มึงช่วงเนี้ยมันก็ไม่ขายมันก็มาโยนให้พวกกูขาย
เอ้ยเลข77หรือพี่
อะไรไม่ได้จบไม่ได้จบไม่ได้
บี
ของเราประมาณ43พี่เกีย
จบไม่ได้อะจบไม่ได้
7 7 7 7
77
ใช่77ลัคกี้อะลัคกี้
อีกแป๊บ
77เข้าเลย
มึงโดนสั่งให้ม้วนหน้ามาเหรอไอ้หน่อย
ได้ละได้ละเอ้ยไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้านิ้วที่เท่าไหร่
เองมัน77ค่าอ่ะ
77 7 2ตัว
มันมีกดพูดหรือเปล่าพูดมันโอนไม่ได้
เบิบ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 เลยอ่ะ
จงเลยเสื้อฟ้าจงเลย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 
ลูกแคน
ใครกับใครในมาก่อนกัน
ไอ้เหี้ยกูคูดาวอ่ะ
ลูก
ไม่ได้พร้อมกูปะไอ้หนุ่มเสื้อขาว จงเลยมันอุ้มมันอยู่ตอนนี้
ได้แล้วได้แล้ว
จงเลยจงเลยสุดหล่อ
พี่หล่อไปยังใช่
ไม่ได้เลยวะ
อันนี้คุยเรื่องนี้ไอ้ของงานแก๊งอะเบื่อหรือเปล่าหมายถึงว่า
นี่ต้องอันนี้ต้องยกให้บินนะบิลลี่และชาวบ้านอะ
คนในแก๊งรอบๆแก๊งมากกว่า
ลูกแคนเยอะจัดอ่ะ
แล้วผมทำงานกับทำงานก็
ใช้คำว่าเพื่อนร่วมแบบเพื่อนร่วมทาง
ต้องจดเวลาต้องทำงาน
ไปเลยไปเลยผมไม่
ทางเดียวกันไปด้วยกันใช่ไหมบิน
สุดท้ายปลายทางจบเหมือนกัน
จบที่เอ้ยเลขกระเป๋าพี่เลขนะ
86
ได้กี่เม็ดแล้วบิน
ครับเฮ้ยแต่วันนี้ได้บีได้50แล้วเพื่อนแต่ว่าบีมันออกมันโดดเลยอ่ะ
นี่มันทำยาได้เหมือนกันไม่ต้องไอ้นี่หรอก
บีนำอ่ะพี่
เฮ้ย
ไปพวกเราลุย
เอิญไปล็อกรถดิ
เฮีย
ไม่ไอแดงเหรอ
ไอ้แดง52น้อง
อ๋อ
50วิ50อีกตั้ง10 นาที มึงว่า240 โลกับรถ กับรถไอ้ รถบัสไหนเยอะกันวะ
240 โล
ใช่ปะพี่ก็ว่า240 โลเยอะกว่านะ
เอา120 โลไปก็เยอะแล้ว
พี่โทนี่สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้เรื่องอยากรู้ว่าทำไมตีไม่ได้เพราะอะไรนะเล่าให้ฟังหน่อยดิ
เธออยู่ปะเนี่ย หนาว
อยู่
แผน
พี่ของ
ไม่ใช่
อ๋อว่าไหนอยากรู้ข้อมูลเก็บข้อมูล
ก็ประมาณว่า
อ๋อ
ใช่แล้วครับถูกแล้ว
โอเค ดีดีดี
ก็จะเล่ายังไงดีอ่ะก็มัน อันนี้หนาวมองว่ามันก็น่าจะผิดกันทั้งสองฝ่ายแหละเพราะว่าตอนแรกใช่ไหมน้องในแก๊งหนาวไปตู้แต่ว่าก็ใส่สูทไปนะแต่ทีเนี้ยค่ะคือยืนเปิดตู้แล้วอ่ะแต่โจรมันมาแทงมันไม่ได้ลากมาจากข้างนอกแล้วเขามาอีโม ใช่ปะ อันนี้คือเล่าแบบ
อ๋อ อ่า เล่ารวบๆอันนี้นานยังอ่ะ
เมื่อวาน
เมื่อวานเลยเหรอ
ใช่แล้วอันนี้คือหนาวเล่าตามที่น้องบอกนะก็คือน้องมันบอกว่ามันฟื้นขึ้นมาใช่ปะมันก็คือเห็นพี่ดำอ่ะเป็นคนชุบแล้วก็ เปิดในกระเป๋าเห็นกล่องซ่อมหายแล้วทีเนี้ยพี่ดำก็บอกว่าแบบเนี้ยเขาทำไม่ถูกนะเพราะว่า คือมัน
อ๋อที่ประกาศในทวิตปะ
ใช่ใช่ใช่อันนั้นแหละ แต่ทีเนี้ยที่พี่เห็นอ่ะ ก็เข้าใจป่ะว่ามันไม่ควรที่จะโพสต์ทวิตแบบนั้นพี่เข้าใจปะ ที่แบบว่า
โพสต์ทวิตว่าอะไรมันโพสต์ว่า
อ๋อก็ที่แบบว่า เออเอากล่องซ่อมมาคืนถ้าไม่เอามาจะแจ้งนะอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่ดำเขาบอกฝั่งทางน้ำ ของน้องอ่ะฝั่งบอกน้องอ่ะว่า แบบนี้แจ้งได้นะเพราะว่าเรายืนเปิดตู้อยู่เขาไม่ได้ลากมา
อ่าเข้าใจ
แล้วทีเนี้ยคือเหมือนของฝั่งหนาวก็น่าจะผิดที่พูดถึงเรื่องใบ
ในนี้ในทวิต
ในนี้ใช่ในทวิตแต่ทีนี้เนี่ยคือ เขาอ่ะเหมือนไม่ติดต่อมามั้งตอนโพสต์อ่ะแล้วเหมือนกับว่าเขาแค่ถามเลขกระเป๋าอ่ะ แล้วทีเนี้ยเขาโอนเงินคืนให้แล้ว พอเห็นชื่ออ่ะมันก็เลยเป็นความรู้สึกที่แบบอุ๊ยนามสกุลเสียไม่ได้ทั้งที่แบบ วันก่อนก็ยังแบบว่าคุยกันดีอยู่เลยยังมีคนมาขอเข้าโลเปสอยู่เลยอ่ะเสียไม่ได้อ่ะเข้าใจปะเราก็เลยรู้สึกว่านี่ เขาเห็นเราใส่สูทแล้วแบบว่าคือจริงโลเปสมันก็ไม่ได้น่ากลัวพี่แต่เราก็แบบว่าไม่ได้มีเรื่องบาดหมางอะไรกันทั้งที่แบบ พวกหนาวก็ไม่ได้อยากแจ้งใบใช่ปะก็เลยแบบว่าหนาวก็เลยไปถามก็คือหนาวไม่ได้โพสทวิตว่าเออเสียไม่ได้มาแลนหน่อยอะไรเงี้ยหนาวโทรหาลุงซุน แล้วก็บอกลุงใช่ปะว่า ลุงคือหนาว คือแบบว่ามีน้องในแก๊งมาบอกว่า
แม่งสำเนียง
น้องโดนปล้นแล้วทีเนี้ยมันเป็นเสียไม่ได้อะไรเงี้ยก็เหมือนบอกลุงอ่ะแต่ทีเนี้ย
แล้วคุยกันมีปากเสียงไหม
ใช่แล้วทีนี้คือ เหมือนลุงก็บอกว่าเอ้ยลุงตกปลาอยู่อะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยพวกหนังก็เลยไปแบบว่าไปยืนแลนเขานั่นแหละไปหาเขาอ่ะเหมือนแค่อยากเหมือนพวกหนูก็แค่อยากรู้แหละ แต่จริงๆก็แค่อยากถามอ่ะเพราะว่า ไม่รู้อ่ะตอนนั้นอ่ะ
แล้วทำไมถึงเปิดกันอ่ะ
ก็เขาก็คือไปยืนเขาสักพักนึงใช่ไหมเขาไม่มาแล้วพวกหนาวก็เลยกลับ แล้วทีเนี้ย เหมือน คือก่อนที่ตอนที่ไปแลนเขาอ่ะหนาวก็บอกลุงแล้วแหละว่าหนาวมารอที่แลนแล้วทีเนี้ยคือ พอรอนานแล้วเขาไม่มาพวกหนาวก็เลยกลับใช่ปะ แล้ว พวกเขาก็เลยมาที่แลนแล้วอยู่ๆเขาก็เปิดพวกหนูที่แลนเลยแบบเขาก็ยอมรับว่าเขาทำอ่ะ
แล้ววันนี้เขามาเยอะไหม
ก็ไม่เท่าไหร่มั้งไม่รู้อ่ะ
แล้วพวกเราพวกเราครบไหมพวกเราครบ
พวกเราก็ไม่ครบ
แต่ไหวใช่ปะเพราะเราอุ้มหมดเลยนี่
แต่ว่าตอนคือเขาสามารถอัพคนได้ไงเพราะว่าสล็อตเขามันเยอะกว่าพวกหนูไม่ได้เปิดสล็อตพวกหนูมีแค่24
อ๋อ
ใช่
แล้วไหวใช่ปะ
ไม่แน่ใจเพราะว่ายังไม่เคยเจอกันแบบว่า จะ แบบคนเยอะๆ
แต่ในอุ้มนี้ที่เข้าคุกนี่เพราะอุ้มหมดเลยใช่ปะ
ใช่ครับ
เฮ้ยเอาอยู่ไอ้มิดมาตึงแล้ว
โอ้ยพี่
ไอ้มิดเตอร์ของทัพใช่ปะ
เป็นตะบอกเดียว
เอางี้ไหมพี่ผมถามพี่ก่อนมีบัตรอันเจลให้ยืมปะ
ให้ยืมเหรอน้อง
มีกู้ไหมอ่ะงี้แบบกู้ต้องกู้แหละ
ได้ป่ะ
แป๊บนึงเธอล้านหนึ่งถ้ากู้ล้าน
ไม่ตอนนี้มีในตัวมันมีอยู่27 ใบอ่ะเอาแบบละ
มันใบเท่าไหร่นะพี่ ใบละหมื่นหรือเท่าไหร่นะ
ไม่รู้อะเดี๋ยวค่อยค่อยตีคืนก็ได้น้องเราไม่ต้องคิดเยอะเอาไว้ก่อนไหม
ได้
ใช้
ได้ครับพี่เพราะตอนนี้เหลือ2 ใบครับกระเป๋า713ครับพี่ เธอจดไว้ด้วยนะ27 ใบคืนพี่โทนี่
21
27 27
อ๋อ
ขอบคุณครับพี่ชาย
สู้ๆน้องเดี๋ยวพี่จบครับแล้วได้มีอะไรโทรมาครับ
ครับ ขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับสู้ๆครับโรเบส
แล้วเหมือนกับว่า
มีไอแปดให้ยืมขับป่ะ
แล้วเหมือนกับว่าอะไร
เปล่าวันนั้นก็โดนเยอะยุโจรอ่ะ เมื่อวานอ่ะ ลุมแบบลุมสกันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยเมื่อวานไอ้พวกไอ้เสียไม่ได้มันก็ไอ้แทงนั่นดิแทงพวกไอ้โจด้วยดิพวกพี่อ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ไปเหินใหญ่ดิ
ไปละเดี๋ยวมา
เหินใหญ่ดิไปเหินใหญ่ดิ อยู่ อยู่ไฮเวย์สอนอ
แรงไปหน่อยเฮีย แรงโพด
ก็ถึงเหินใหญ่แล้วก็ถึงเหินใหญ่แล้วอันนึง
พี่บินเหรอ เคสอุ้มหมดแล้วเหรอวะ
ไม่รู้ เหินใหญ่แล้ว รอไม้สองเลยพี่เราไม้สองเลยพี่โท
มาสอง
บอกไม่ได้เจ้าชู้ก็